สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ ที่ทุกๆคนเห็นอยู่นี้ดอกสีส้มอมชมพูและแดงนิดๆ เรียกว่ารากกานพลูหรือ Nelkenwurz นะคะ เป็นภาษาเยอรมัน ซึ่งก็แปลว่ารากกานพลูเช่นกันค่ะ ปกติแล้วรากกานพลูมีหลากหลายสีนะคะ มีทั้งสีเหลือง สีแดง สีส้ม และสีชมพูนะ แต่ว่าสีส้มนิยมปลูกกันมาก เพราะว่าถือว่าเป็นราชินีนะคะ ราชินีของรากกานพลู ราชินีของสีส้มนั่นเอง รากกานพลูมีประมาณ 50 สายพันธุ์ที่แตกต่างกัน ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะ สายพันธุ์ที่โดดเด่นมาจากชิลีนะ ส่วนสายพันธุ์อื่นๆก็มาจากเอเชีย แอฟริกา นิวซีแลนด์ อเมริกาเหนือ รากกานพลูแท้มีถิ่นกำเนิดในประเทศเยอรมนีนะคะ พบได้ในลำธาร ในป่า ในสวนสาธารณะ และก็ปัจจุบันนิยมปลูกในบ้านค่ะ ตอนนี้รากกานพลูมีการผสมข้ามสายพันธุ์นะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับคนรักดอกไม้ แล้วก็ทำให้คนนิยมปลูกรากกานพลูกันมากขึ้นค่ะ รากกานพลูเป็นพืชตระกูลกุหลาบนะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ เชื่อกันว่ามีชื่อสามัญว่า Geum ซึ่งมาจากภาษากรีก ซึ่งแปลว่าลิ้มรสนะคะ รากกานพลูจริงมาจากเยอรมันเป็นพืชสมุนไพรโบราณนะคะ ในสมัยก่อนคนเยอรมันใช้เหง้านะคะ ใช้ปรุงรสไวน์แล้วก็เบียร์ และยังใช้แทนกานพลูนะคะ และถือว่ามีฤทธิ์ต้านปีศาจ รากกานพลูมีน้ำมันหอมระเหย แล้วก็แทนนินนะคะ แม้กระทั่งทุกวันนี้รากกานพลูที่เยอรมันยังนำมาใช้นะคะ ในการแพทย์แผนปัจจุบันอีกด้วย ด้วยความสูง 20 ถึง 80 เซนติเมตร รากกานพลูจึงเป็นหนึ่งในไม้ยืนต้นที่มีขนาดเล็กกว่าไม้ยืนต้นทั่วไป แล้วก็เป็นไม้ล้มลุกพันธุ์ Geum ที่เป็นที่รู้จักกันอีกด้วยนะคะ รากกานพลูที่ได้รับความนิยมและนิยมปลูกกันมากที่สุดได้แก่รากกานพลูโกลบอลที่มีสีนะคะ มีดอกไม้สีเหลืองอมส้มพระอาทิตย์นะคะ เหมือนกับต้นนี้เลยค่ะ แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นรากกานพลูไฟรีบอลนะคะ ที่มีดอกเป็นสีแดงเลือดนะคะ ทั้งสองนี่เติบโตและสูงเพียง 40 เซนติเมตรนะคะ ทุกคนเลยนิยมปลูก เพราะถ้าเป็นรากกานพลูสมัยก่อนจะสูงถึง 80 เซนติเมตร มันก็จะสูงเกินไปนะคะ จะเติบโตเป็นกอเหมือนดอกคาร์เนชั่น แล้วก็จะบานสะพรั่งในเดือนมิถุนาแล้วก็เดือนกรกฎานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย